รับทราบท่านมารับเป็นที่ประจำเราขบวนธรรมดาที่284ค่ะ กรุณาพวกเราได้ในชานชาลาที่6ค่ะ ขณะนี้ขบวนธรรมดาที่284จากสถานี ต่อไปจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่6
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ 313 ล่าช้าอีกแล้ว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ประกาศให้ทุกคนเข้ามารอในชานชาลาที่ 6 แต่ตอนนี้ชานชาลาที่ 6 ขบวนธรรมดาที่ 284 จากจุกเสม็ดกำลังจะเข้ามา 284 ค่ะ กำลังเข้ามาในสถานีกรุงเทพ เจ้าหน้าที่รอสแตนบายเลย ตะวันหวัดดีลูก วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เจ้าหน้าที่แบบสแตนบายชาน 6 เต็มเลย ทั้งคนทั้งหมา เจ้าหน้าที่สี่ขาก็มี เดี๋ยวไลฟ์ 284 แล้วก็รอดู 313 ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ปกติริ้วจะเข้ามาเทียบแล้วในชานชาลาที่ 3 เอ้ย ในชานชาลาที่ 8 สวัสดีค่ะ รอประแจ มาแล้ว เดี๋ยวสับเข้าราง 6 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารอรถไฟขบวนธรรมดาที่ 313 ว่าจะไปลงตรงจุดหยุดรถยมราชแล้วไปต่อรถเมล์ แต่ว่าล่าช้า ตอนนี้มาดูขบวนธรรมดาที่ 284 จากจุกเสม็ดเข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 284 เข้าชานชาลาที่ 6 เป็นอันสตอม แต่ยังมองไม่เห็นเพราะว่าแสงไฟสาด ว่าเป็นหมายเลขอะไร ขบวนนี้ก็ สุดๆ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลตรงพัทยานี่โอ้โห คนรอเป็นเรือนพัน 4153 ดูการสับป้ายเร็ว ปึ๊บโอ้มืออาชีพมาก คุณลุงท่านนี้ก็เก่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่ง มาดูการสับป้าย นี่ถอดป้ายแบบมืออาชีพมาก ไม่รู้ว่าจะใช้ริ้ว284ไม่ได้สิ ถ้าใช้ริ้ว284ทำ313ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมตะวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ ระดมเลยทั้ง พนักงานทำความสะอาดทั้ง เจ้าหน้าที่ช่าง คนลงเยอะเลย 6:20 แล้วค่ะ ปกติชานชาลาที่8จะเป็นริ้วของขบวนธรรมดาที่313แต่วันนี้รู้สึกว่าจะล่าช้า เจ้าหน้าที่ประกาศแล้วว่า313ล่าช้า แต่หัวดีเซลจอดอยู่ด้านหน้า โรงรถจักรเต็มเลย สวัสดีค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นผู้โดยสารที่ลงจากขบวนธรรมดาที่284มาจากจุกเสม็ดค่ะ อันนี้ถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวเกาะ เฮ้ย ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ หาดนางรำ หาดนางรอง จุกเสม็ดนะคะ ก็ไปกับขบวนนี้ได้เลย นี่ค่ะ ผู้โดยสารก็กำลังทยอยลงจากขบวน ตู้บชส504 อันนี้น่าจะเป็นเก้าอี้ยาว โอ้ พระคุณท่านให้มะม่วงเจ้าหน้าที่ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream ของรถ on Train ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง หัวลำโพงยังไม่ปิดนะคะ แต่ว่าจะมีแค่ขบวนธรรมดา ขบวนท่องเที่ยวค่ะ ที่เข้ามาทำขบวนในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง และเมื่อวานก็จะมีรถ EV ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของไทยที่เข้ามาทำขบวนไปฉะเชิงเทราแต่ไปไม่ถึง เห็นบอกว่าไปถึงแค่หัวตะเข้ แล้วก็ต้องตีรถกลับมา เราไปดักก็ไม่ทัน แล้วตอนเที่ยงก็ร้อนมากก็เลยไม่อยากเข้ามา ตอนนี้6โมงจะ25แล้วค่ะ Rose evening Thanks for visit สบายดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งในชานชาลาที่7จะมีขบวนธรรมดาที่313เข้ามาจอดเทียบไปฉะเชิงเทราค่ะ ขบวนนี้ แต่จะออกค่ำมาก ดูก่อนถ้าสมมุติว่า313ยังไม่มา ยังไงก็ต้องได้ไป383ค่ะ แล้วก็ไปลงที่หัวหมาก ต่อรถเมล์ต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้าบ้าน หรือไม่ก็จะต่อรถเมล์สาย45เอ้ย สาย145ใช่ไหมคะ Hello evening. Yeah, I'm good. But today, I waiting ordinary train number 3313, but it's late, very very late today. I thinking if 313 late, I will take 383 <laughs> go to Huamark Station and trans to Yellow Line. สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Rose on Train ค่ะ จะแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะคะ จะแชร์ จะ Copy Link ไปวางที่เฟซก็ได้ค่ะ จะ copy link ไปวางที่ เฟซก็ได้ค่ะ หน้าเฟซหน้าเพจใครก็ได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะแอลิง ต้องรอริ้วขบวน 282 ใช่ไหมคะ 100 นาทีเลยเหรอคะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ อ๋อ ตายที่บ้านสร้าง อ๋อ ก็ว่าอยู่ค่ะ แล้วก็ พอดี 284 เพิ่งจะเข้ามา ทีนี้ก็เลยไม่มั่นใจว่าจะใช้ 284 หรือเปล่า ถ้าอย่างนี้ก็คงเข้าใจแล้วว่า 28 รอ 282 ก็คง นานเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ฮิตาชิ 4522 ใช่ไหมคะ ตายที่บ้านสร้าง อ๋อ เป็นหัวดีเซลฮิตาชิใช่ไหมคะ นานๆจะเห็น 282 ได้ฮิตาชิที ดันไปเสีย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่างนี้ก็คงต้องนั่ง 383 กลับ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องรถไฟสวัสดีค่ะลูก Hello Good evening everyone ตอนนี้ก็ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ เดี๋ยวรอปู่ ลาก 284 ออกไปก่อน อ๋อ ค่ะ พี่แอลิง คุณแอลิงบอกอยู่ตะวันบอกว่า 4522 ตายที่บ้านสร้าง เอ๊ะ อุ๊ย ทุกคน ฮิตาชิเข้ามาทำสับเปลี่ยน โอ้ย เกิดอะไรขึ้นวันนี้ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มัน special มาก วันนี้ ทั้งที่ปู่ 4015 จอดอยู่ใน ชานชาลาที่ 4 นะคะ ทุกคนวันนี้เกิดอะไรขึ้น ฮิตาชิ 4518 กำลังเข้ามาลากริ้วของ 284 ฮิตาชิ 4518 รึบ ทำสับเปลี่ยนน่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นจริงๆ ทุกคนมันเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมาก โดนเด็ดไปที่391อ๋อวุ่นวายมากใช่ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ ที่ตาชีเข้ามาทำสับเปลี่ยนในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า special จริงๆมันเป็นอะไรที่พิเศษมากไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นะคะ อุ๊ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ขอบคุณค่ะตะวันตื่นเต้นมากอ่ะ จริงนะทุกคนใครเคยเห็น ที่ตาชี้สับเปลี่ยนบ้าง ถ้าใครเคยเห็นมาจอยกันเร็วในชานชาลาที่4ก็คีฮา183ยังจอดอยู่ เฮ้ยแบบวันนี้แบบพิเศษมากอ่ะ ฮิตาชิเลยนะ วุ่นวายใช่ นี่ สวัสดีค่ะ แล้วก็จอดให้เราชม นานเลย มันเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆล่ะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย ตะวันเคยเห็นไหมอ่ะ4518ทำสับเปลี่ยน แต่ที่หน้าโรงรถจักรก็จะมีฮิตาชิจอดอยู่ 2-3 คันถ้ามองตรงนี้นะคะมองจากตรงนี้ด้วยสายตา จะมีฮิตาชิจอดอยู่ แล้วทีนี้4518เหรอ พิเศษ <laughs> EV มาสับเปลี่ยนใช่ไหม เอาเมื่อวานนี้ไง เขาไม่ได้พ่วงไอ้ power car ด้วยนะ ที่เข้ามาสถานีกรุงเทพเมื่อวานนี้ไม่ได้พ่วงpower car ด้วย จริงๆอ่ะ EV อ่ะสมควรที่จะสับเปลี่ยนนั่นแหละเนาะถ้าพูดไปนะ คันใหญ่ขนาดนั้นมาทำสับเปลี่ยน ถ้าลาก QSY ขึ้นไปที่อภิวัตก็ โอเค อันนี้เครื่องยนต์ของคัมมินใช่ไหมตะวัน เหรอคะน้องรถไฟ โอ้ยแต่รถแบบว่าตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่า ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยตั้งแต่ถ่ายรถไฟมา2 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ถ่ายรถไฟมาค่ะ2 ปีแล้ว อันนี้คือเข้าปีที่2พี่เริ่มถ่ายรถไฟ ก่อนที่เขาจะย้ายไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ราวเดือนตุลา แล้วก็มกราเขาก็ย้ายไป เนี่ยค่ะก็ยังไม่ถึง2 ปีดี ใช่ไหมคะเครื่องยนต์คัมมิน2 เครื่อง เครื่องละ8 สูบก็เป็น16 สูบ อย่างนี้ของฮิตาชิกับ GEA นี่คือเครื่องเดียวกันใช่ไหมตะวัน สวัสดีค่ะพี่ธนพล วันนี้พิเศษสุดๆค่ะขบวนธรรมดาที่313ล่าช้าค่ะพี่แต่ว่า284เข้ามา284ทำขบวนเข้ามาได้อันสตอม แล้วทีนี้ ฮิตาชิมาทำสับเปลี่ยนกำลังจะลากขบวน284ออกไปค่ะ เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะโอ้น้องรถไฟ โอ้แล้วจอดให้เรายนโฉมตั้งนานด้วย ยังไม่ไปไหนเลย โอ้เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆเลยค่ะวันนี้ ใช่ไหมคะน้องรถไฟ มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยๆด้วย และตอนนี้ก็ อยู่ที่ชานชาลาที่6ค่ะ จน มันเรื่องปกติเหรอตะวันไม่แต่เราไม่เคยเห็นปะล่ะ อุ๊ยถ้าล่าช้าร่วม100 นาทีผู้โดยสารจะทำยังไง ก็จะต้องถึงบ้านภาชี ราว สามทุ่มครึ่ง เฮ้ยเขาทำขบวนนี้ ทุกคนแป๊บนึงนะขอลงไลฟ์ก่อนนะ